เอานี่ครับเราพามาดูเครื่องเครื่องสูบน้ำเครื่องนี้นะครับนี่เครื่องไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นเป็นกระป๋องแปด สี่ทองอ๋อเหล็กอะไม่ใช่ทองเหลืองนะ นี่ครับเครื่องสูบน้ำอ๋ออันนี้เป็นเหล็กมันมีหลายแบบนะครับบางบางบางตัวมันเป็นพลาสติก แหมอันนี้อันนี้ทองเหลืองนะ แต่อันนี้บางตัวนี่ฝาเนี่ยก็จะเป็น จะเป็นอันนี้อันนี้เป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ บางตัวมันจะเป็นทองเหลืองนะครับนี่ครับเครื่องสูบน้ำ เนี่ยถ้าขาย นี่นี่เช็คดูนะครับว่าจะเป็นทองแดงหรือเปล่า เป็นทองแดงหรือว่าเป็นมีเนียม นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะ ดูครับนี่เราขูดดูนะครับขูดดูถ้าเป็นเหลืองๆก็ หรือว่าสีแดงนะถ้ามันออกมาเป็นสีแดงก็คือทองแดงนะครับถ้าเป็นสีขาว ก็มันเป็นมีเนียมนะครับ
ไม่รู้
นี่ครับนี่ฮะ
พัดลมพัดลม
อันนี้ของพัดลมไหมมีเนียมใช่ไหม นี่ครับดูครับนี่นี่ของพัดลมครับนี่เห็นไหมครับขาวเลย นี่ครับขาวเลยครับ นี่เช็คง่ายๆครับเช็คง่ายๆนะครับ นี่ นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นทองแดงก็นี่ครับ เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้มันไม่ขาวนะไม่ขาวอันนี้มันเป็นแดงๆครับดูฮะดูใกล้ๆนะครับ ดูฮะ นี่ครับส่วนส่วนตัวนี้ก็เป็นทองแดงนะครับแสดงว่าได้หลายตังค์นะครับนี่ถ้าขายเป็นก้อนแบบนี้มันก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับตัวหนึ่งนะนี่ถ้ามีสิบตัว ก็ หลักพันแล้วนะครับ นะถ้าได้สิบตัวก็หลักพันกว่าบาทแล้วนะครับ แต่ถ้าไปชั่งแบบนี้เนี่ยมันได้ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เพราะนั้น แกะดีกว่านะแกะดีกว่านะครับ ส่วนข้างนอก นี่นี่ข้างนอกก็เป็น เป็นมีเนียมนะมีเนียมนะครับ เครื่องสูบน้ำตัวหนึ่งก็หลายราคานะครับมันมีเหล็กหลายชนิด นะครับที่ปะปนกันไปครับ นี่ครับออกแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นทองแดงนะครับอันนี้ก็ดูคร่าวๆแบบนี้ก็สักประมาณ สี่ขีดได้ไหม ไม่ได้นะ สามขีดน่าจะได้นะ ประมาณสักสามขีดนะครับ อันนี้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มีหลายตัวนะกว่าจะได้เท่านี้นะครับก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะเป็นพัดลมเครื่องเล็กๆนะครับ นี่ครับกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทต้องไปหา ออกไปซื้อนะครับก็ บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยนะครับ ซื้อเสร็จแล้วนะครับเราจะไปขายเป็นก้อนขายเป็นเป็นเป็นตัวเป็นเครื่องแบบนี้เราก็เสียดายนะครับเพราะว่าสามารถ แกะออกมาได้แล้วก็ขายอีกราคาหนึ่งนะครับยอมเสียเวลานิดหน่อยนะครับมันมันก็คุ้มนะครับ คุ้มกับการที่เราแกะนะครับเพราะว่า ถ้ามีหลายตัวนี่ ก็ได้หลายตังค์อยู่นะครับ สรุปง่ายๆนะครับถ้ามีสักประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับหรือว่าสิบตัวอย่างเงี้ยนะครับเราก็ หยุดสักวันหนึ่งเพื่อมาแกะนะครับ ให้มันเสร็จ มันก็เกินคุ้มนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำมันก็ มันก็หลุดแล้วนะครับค่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับซึ่งเราแกะ หกเจ็ดตัวแปดตัวเนี่ยก็ไม่ถึงวันนะครับนะ ครึ่งวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับเพราะนั้นเราแกะดีกว่านะครับแกะดีกว่าแกะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีแกะง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยง่ายมากเลยนะครับ นี่ฮะ ไม่เสียดายวิชานะครับใครที่ดูคลิปแล้วจะเอาไปทำเอาไปทำตามนะครับก็ ไม่สงวนนะครับไม่สงวน เพราะว่ามันมีหลายวิธีนะที่เราแกะได้หลายวิธีนะครับ
อันนี้มันออกออกง่าย
อันนี้แบบง่ายนะ
อืม
อันนี้แบบคือทองแดงมันไม่แข็งนะ มันจะมีบางตัวเขาเคลือบ นะเขาเคลือบแล้วมันจะแข็งแข็งมากเลย ตัวไหนที่มันแข็งมากเราก็ใช้วิธีอื่นนะครับ
แล้วก็ถ้าแข็งมากก็เจียออก
อ๋อแข็งมากก็ใช้เครื่องเจียเลยเจียออกเลยใช่ไหมเจียออกนะครับ
ไปฟัง ฟังฟังเดียว
ฝั่งเดียวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตอกใช่ไหม อ่าโอเคเนาะแต่อันนี้มันง่ายนะครับไม่ต้องไม่ต้องเจียนะครับใช้กรรไกรแบบนี้แหละ นะครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับ ไม่สงวนวิชาเลยครับ ใครที่คิดว่าจะเอาไปทำก็ทำได้เลยนะครับ ไม่สงวนวิชานะครับ ถือว่าได้บุญนะครับนะช่วยบอกให้เขารู้นะครับ บางคนเนี่ยมีเครื่องมือแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็เวลาไปขายก็จะได้ราคาที่เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ซึ่ง อ่ามันก็ จะมีเขาเรียกว่าขายได้ถูกกว่านี้นะครับ นี่ถ้าแกะแบบนี้ก็ แน่นอนเลยนะครับ นี่ทองแดงนะครับ ไปชั่งกิโลต่างหากนะครับ ก็ได้อีก มันหลายเท่าตัวเลยนะครับนะกับการที่เราไม่แกะนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราขายเป็นก้อนเนี่ย สมมติว่าได้กิโลละสิบบาทนี่นะครับ อันนี้เราก็มาแยกแบบนี้เนี่ย ทองแดงเนี่ย ตอนนี้ สองร้อยนะครับ ประมาณสองร้อยนะครับ อ่า มันอยู่ที่บางช่วงนะครับ บางช่วงราคามันลง ก็ไม่ถึงสองร้อยนะ แต่ว่าในช่วงที่ อ่าราคาขึ้น หลักสองร้อยเกือบเกือบสามร้อยเลยนะครับ แต่ตอนนี้ราคาก็ปานกลางนะครับ ปานกลาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ นี่ฮะ วิธีการแกะนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เครื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็มีความรู้นะครับ ก็แชร์เลยนะครับ แชร์คลิปนี้นะครับ ให้ ทุกคนได้ทำมาหากินนะครับ ก็ถือว่าแบ่งบุญกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ